มาสมายเกมค่ะ เราอยู่กันใน Roblox Steal a Brainrot เช่นเดิมนะคะ ก็เมื่อคืนมีอัปเดตมานะคะ เป็น New Rebirth Update นั่นเองนะคะ ก็มาช่วงระยะเวลา ตี 3นะคะ ก็ก่อนเข้าเช้าวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้นะคะพี่วันจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้น่าจะมีน้องๆส่วนน้อยนะคะ เล่นทันนะคะ แต่คิดว่าอาจจะ ไม่ทันนะคะ เอ๊ะยังไงเนี่ย <laughs> ก็เพราะว่ามันดึกนะคะ มันประมาณตี 3เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่น่าให้ตื่นนะ ถ้าเป็นอีเวนต์ตอน6 โมงเช้าก็อาจจะได้เล่นนะคะ แต่ทีนี้มันเป็นอัปเดตมันดึกมากนะคะ มันเช้ามากดีกว่านะคะ เพราะว่ามันเข้าเช้าของ วันอาทิตย์แล้วนะคะตี 3นะคะ มันเช้าเกินนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่น่าจะไม่ได้อนุญาตให้เล่นนะคะ ตัวนี้ฉันเก็บอะไรไป ฉันเก็บอะไรไปเนี่ย วันนี้ไม่รู้ เล่นๆไปจะช็อตเหมือนคลิปที่แล้วอีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็มาดูกันนะคะ แต่วันนี้ก็พี่วันก็รู้สึกเศร้านะคะ เพราะว่า น้องหมาที่บ้านนะคะ กับดาวไปนะคะ ก่อน เล่นเกมนะคะ เพราะว่าน้องเขานอนข้างนอกนะคะ แล้วก็เขาป่วยมานานแล้วนะคะ เราไม่รู้นะคะ พอ ตอนประมาณตี 2อะไรเงี้ยไปดูอีกทีก็คือ เขากลับดาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็รู้สึก เศร้าๆนะคะ เพราะว่าผูกพันอยู่กันมาหลายปีแล้วนะคะ น่าจะเกือบๆ10 ปีหรือว่าเกิน10 ปีแล้วนะคะ พี่วันเชื่อว่าใครมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะคะ ไม่ว่าน้องหมาหรือน้องแมวนะคะ ทุกคนก็มีความผูกพันกันนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ ก็รู้สึกเศร้านะคะวันนี้ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไร ไม่ทราบนะคะ ทุงทุงแบกโลงหรือเปล่าคะแต่เขาจะมีดนตรีด้วยนะคะ แต่ว่าพี่วัน ได้เบาเสียง ของเกมไปนะคะ ก็จะไม่ได้ยินเสียงนะ พี่วันวิ่งไปดูนะคะด้วยความสงสัยแล้วก็มีทุงทุงนะคะ วิ่ง เยอะแยะเลยนะคะแล้วเราก็เข้ามาเปิด Lucky Block บ้างนะคะเพลินอยู่ข้างนอกจนลืมมาเปิดกล่อง Lucky Block ดูนะคะ ก็เห็นไหมคะ อันดับแรกก็เนี่ยค่ะ <laughs> เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม แต่ละตัวที่เปิดมาก็นะคะ <laughs> พึ่งพาไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่ได้ขายตัวนั้นนะคะ เผลอเก็บมายังไม่ได้ขายนะคะ <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่ นะคะ ทีนี้ก็มหกรรมการขายนะคะ ก็ขายรัวๆได้เลยค่ะ ทีนี้ <laughs> อยู่ก็ไม่มีประโยชน์นะ ก็3ช่องทางกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ Lucky Box ก็โดนปล่อยมารัวๆนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ปัญหาเกิดแล้วคือโทรศัพท์พี่วันแหลกอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ พี่วันได้ถามคาบาร่าแล้วนะคะ ว่าได้ปรับกราฟิกภาพอะไรไหมนะคะ ก็ตกลงได้เข้าไปดูแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ปรับนะคะ ตกลงก็คือโทรศัพท์พี่วันกากเองนะคะ แล้วก็เก็บ Lucky Box ไม่ได้หลายกล่องเลยนะคะ ก็ต้องปล่อยไป เริ่มหัวร้อนนิดๆแล้วนะ ก็ตอนหลังก็ต้องมาดักเลยนะคะ ดักตรงกลางเลย <laughs> ก็ต้องเก็บพยายามเก็บให้ได้นะคะ พยายามสู้กับโทรศัพท์ที่มันกากให้ได้นะคะ ถึงโทรศัพท์มันกาก แต่ใจเราอยากจะเล่นมันก็ต้องพยายาม ทีนี้ก็มาเปิด Lucky Box ดูกันค่ะ ก็ตอนนี้บ้านน้องๆคนไหนอากาศหนาวบ้างแล้วคะ ส่วนทางใต้ก็ประสบปัญหาน้ำท่วมนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มน้ำลดแล้วนะคะ รู้สึกว่าลดแล้วก็ ส่วนทางภาคกลางภาคเหนือก็ น่าจะรู้นะคะ ว่าน่าจะหนาวกันแล้วเนาะ นะคะ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ส่งกำลังใจให้ ประชาชนทางภาคใต้ด้วยนะคะ ที่ประสบ น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทาโก้ Lucky Block มาอีกแล้วนะคะ ก็ต้องรีบค่ะ ต้องรีบ เพราะว่า เหมือนมันเวลากดจะเก็บอย่างเงี้ยค่ะ มันบอกไม่ถูก <laughs> ปัญหาของคนมือใหม่นะ บอกไม่ถูกจริงๆค่ะ ถ้าเป็นหนูๆน้องๆอาจจะไม่มีปัญหานะคะ น้องๆยังเด็กๆกันอยู่ก็มือไม้จะเร็วนะคะสำหรับพี่วันแก่แล้วนะคะ ก็ ลำบากลำบนนะการกว่าจะกดติดแล้วยิ่งโทรศัพท์มาแหลกด้วย โอ้โห งานหยาบเลยค่ะทีนี้ นี้จะเข้าสู่ ช่วงโศกนาฏกรรมการเก็บ Lucky Block ไม่ได้นะคะ <laughs> แล้วก็โทรศัพท์แหลกหนักมาก แล้วช่วงนี้จะเก็บ Lucky Block ไม่ได้เลยนะคะ มันจะ นี่ค่ะดูภาพเลยค่ะ คือตอนนี้นะคะพี่วันหัวร้อนหนักมากนะคะ คือโวยวายกับ <laughs> โวยวายกับ คาบาร่าหนักมากนะคะ คาบาร่าก็ขำแห้งๆนะคะ ก็เดี๋ยวจบเกมนะคะ ในคลิปนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปอาจจะไป ทำตั้งค่าอะไรใหม่ดูนะคะ ว่าเผื่อมันจะหายแหลกกว่านี้นะคะ อาจจะแหลกน้อยกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวนะผ่านพี่วันหัวร้อนไปด้วยนะคะ <laughs> เพิ่งเข้าใจคำว่าหัวร้อนในเกมก็เพิ่งวันนี้เลยค่ะ ก็เก็บเจ้าตัว คีย์บอร์ดหรือเปล่าคะตัวนี้เก็บเข้าไปก่อนนะคะแล้วก็มีอีกนะที่พี่วันพลาดไปไม่ได้เก็บนะคะ ก็คาบาร่าเขาเก็บได้ของเขานะคะพี่วันไม่ได้เก็บก็เขาก็เลยบอกว่า พี่วันน่าจะพลาดไปแล้วนะคะก็พลาดจริงๆนะคะวันนี้ ไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเหลือช่องเดียวแล้วนะคะอันนี้กลับมาเป็นช่องเดียวแล้วนะคะ ลัคกี้บ็อกมาทีนี้เราก็เก็บได้สบายๆนะอันนี้ คาบาร่าบอกว่าไม่ต้องเก็บหมดนะอะไรเงี้ยปล่อยไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ทำไมบอกไม่ต้องเก็บหมดเขากลัวที่ของเราเต็มหรือไงไม่รู้นะ แต่เรามั่นใจว่าของเรายังไม่เต็มนะ เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะเสียดายค่ะเพราะว่าตอนแรก เก็บไม่ได้หลายตัวเลยนะคะที่มีปัญหานะคะเก็บไม่ได้หลายตัวเลย ก็ตอนนี้นะคะก็ขนาดช่องเดียวแล้วนะคะก็ดูนะคะทุลักทุเลเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมเดี๋ยวนี้ เก็บลัคกี้บ็อกค่อยจะติดนะคะเพราะอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เนี่ยมาถึงช่วงตอนนี้นะคะโทรศัพท์มันหายแหลกแล้วนะคะมันไม่แหลกแล้วนะคะอันนี้ก็ยืนตรงกลางเก็บเลยนะคะ <laughs> ดูอ่ะมันน่าโมโหไหมแล้วสุดท้ายมันก็คือเก็บไม่ได้เพราะว่าอะไรนะคะเต็มค่ะเต็มนะคะ วันนี้มันอะไรนักหนาไม่รู้ <laughs> ก็ขออภัยแล้วกันนะคะคลิปนี้นะคะพี่วันอีกแล้วนะคะคลิปนี้นะคะแล้วก็ มัน อุปสรรคมันเยอะอีกแล้วนะคะวันนี้รู้สึกว่าอะไรต่ออะไรนักหนาไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยว มาเปิดกล่องมาขายตัวกันนะคะ แก้เซ็งค่ะแก้เซ็ง <laughs> วันนี้คาบาร่าเขาเล่นอย่างมีความสุขนะคะ <laughs> ก็พี่วันก็ถามบ้างนะคะ แต่ก็น้อยลงนะคะ แต่ก็ยังอีกหลายๆอย่างนะคะ ที่พี่วันยังไม่รู้นะคะ ตอนนี้ว่าอะไรยังไงนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนเหมือนกันนะคะ บางทีก็จะขอตัวบ้าง เราจะขออะไรสักอย่างบ้าง พี่วันก็ทำไม่เป็นนะคะ ทุกอย่างทุกวันนี้ก็ต้องพึ่งคาบาร่าอยู่นะคะ ว่าอย่างนี้ยังไงยังไง บางทีคาบาร่าอธิบายมาพี่วันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่ใหม่เลยนะ <laughs> ก็เล่นอยู่หลายคลิปแล้วนะคะเล่นเกมเล่น อีเวนต์อัปเดตนี่ก็มาหลายแล้วนะคะ หลายหลายหนแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เก่งสักทีนะ ไม่รู้เมื่อไหร่จะเก่งกันเนาะเนี่ย กำลังจะเปิด Lucky Box เพลินๆนะคะ คาบาร่าบอกว่า Lucky Box มาอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ ต้องรีบวิ่งมาเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บไม่ทันอีกนะคะ เนี่ยจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ พักหลังนี่ไม่รู้เป็นไรนะ <laughs> ฝีมือการเก็บ Lucky Box ตกลงไปเยอะเลยอะ <laughs> ดูสิคะ แล้วก็เก็บไม่ทันนะคะ อันนี้เทศกาลเก็บไม่ทันก็เริ่มอีกแล้วนะคะ แล้วก็พี่วันก็เริ่มจะหัวร้อนขึ้นมาอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะ ที่พี่วันแบบหัวร้อนแบบโวยวายหนักมากนะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เก็บไม่ได้นะ ทำยังไงมันก็เก็บไม่ได้นะคะ แบบโหพี่วันหัวร้อนหนักสุดเลยนะคะ วันนี้มันช็อตไปหมดเลยนะคะ เก็บอะไรไม่ทันนะคะ ตอนหลังแบบคาบาร่าต้องมาช่วยจริงๆนะ ช่วยเก็บเพราะว่าพี่วันเก็บไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะ วันนี้พี่วันถ้าเล่นไม่ถูกใจอะไรใครยังไงก็พี่วันขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้มันติดๆขัดๆไปหมดเลยค่ะ แล้วดูตัวที่พี่วันได้แต่ละตัวมานะคะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ วันนี้จิตใจพี่วัน <laughs> <laughs> บอกไม่ถูกนะคะแล้วก็เล่นแล้วก็โทรศัพท์ก็ภาพแหลกอีกนะคะ วันนี้ก็ดูไปแบบนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะพี่วันต้องอย่างนั้นนะต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะอันนี้ก็พี่วันต้องขออภัยจริงๆนะคะสำหรับอุปสรรคในครั้งนี้นะคะ ก็ชั้น3นี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ <laughs> แล้วมันเป็นอะไรที่ลืมชั้น3ตลอดนะเพราะชั้น3มีอยู่แค่นี้นะคะ มีอยู่ที่เดียว อันนี้ลัคกี้บ็อกก็ มาอยู่ชั้น3นะคะเปิดมาก็เท่าที่เห็นนะคะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวเรามา ลองตีไอ้เจ้ากล่องนี้ดูบ้างนะคะว่าจะได้ตัวอะไรนะ เราได้ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสีฟ้าก็ ซื้อค่ะ ก็เพราะว่า ตอนนี้พี่วันได้มาก็ อะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ก็เลย เอาไปให้มันเต็มๆหน่อยนะ อันนี้ก็ คาบาร่ามาสุ่มให้นะคะพี่วันก็สุ่มไม่เป็นเหมือนกันนะคะพี่วัน ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็คาบาร่ามาสุ่มให้นะคะ เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรนะคะ ได้ปุ๊บ ก็ขายปั๊บนะคะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ถ้าใครได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะก็ มีเข้ามาตัดหญ้าใกล้ๆบ้านนะคะ ก็อาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้าเข้ามานะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้เยอะแยะไปหมดนะคะพี่วัน ก็รู้สึกมัน แห <laughs> ว่งแหว่งแววๆนะคะ วันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวมา จัดให้มันสวยงามเข้าที่เข้าทางสักหน่อย <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Update ด้วยความทุลักทุเลอันนี้นะคะ <laughs> โอ้วันนี้สุดๆจริงๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ก็เนี่ยตัวทั้งหมดที่ได้มาก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็มีข้างๆอีกนิดหน่อยนะคะ ตัว ไม่ เท่าที่เห็นนะคะ ก็ทุกคนก็ลงความเห็นกันแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้พี่วันมองรู้สึกว่าจะเกลือไปหน่อยนะคะ รู้สึกว่าคาบาร่าจะได้ดีกว่าพี่วันเยอะเลยนะคะ <laughs> ก็วันนี้จะติดขัดยังไงก็พี่วันขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ผิดพลาดเยอะเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ ในอีเวนต์วันพุธนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ